มาทุกคนเดี๋ยวพามาคัดใบตอกครับ นี่พอเรารีดอะไรได้ปุ๊บก็ต้องมาคัดอีกนะ เป็นงานละเอียดทุกคน เนี่ย คัดเนี่ยมันลื่นเนี่ยมันมันเลยเด้ เสียงมันจะออกดีๆ เนี่ย เราก็ถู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 อ่า ถูไปเรื่อยๆครับ ลบมุมลบเหลี่ยมมัน ใบมันจะเป็นแบบโค้งนะใบเหมือนหลังเต่าเลยเด้เนี่ย นูนๆเป็นหลังเต่าเลยเป็นเม็ดแตงเนาะ เนี่ยเวลามันจะลื่นปื๊ดเลย ลื่นเนียน เสียงก็ได้ออกดีๆ คัดทุกใบครับสี่สิบหกใบนะทั้งหมด คู่หนึ่งนะ ข้างละยี่สิบสามเซน อันนี้คือสูตรมาตรฐานเลย เราจะเอาใบเยอะก็ได้ เอาใบเยอะๆหนาๆแต่ ใบยิ่งเยอะเสียงมันยิ่งเงียบนะทุกคนนะ ผมจะบอกไว้ก่อนนะ ถ้าเรารีดใบรีดเอวมันไม่ได้นี่ใบมันไปตามกันหมดเด้เสียงไม่ออกเด้ ที่ว่า ใส่มาแบบใบเยอะเป็นปุ่มอ่ะอ่านั่นแหละ มันจะมีความ มันมีความพอดีของมันนะทุกคน ใบหน่อยใบน้อยก็ไม่ได้ใบเยอะก็ไม่ได้มันจะมีความพอดีของมันเลย จะอยู่ช่วงกลางๆพอดีเลย เพราะว่าทุกอย่างมันต้องมันต้องคำนวณหมดเลย ไอ้ตอกสั่นหนูสั่นเหนือนี่นะ มันทำยากเหมือนกันด้วยเดี๋ย ถ้าเสียงมันไม่ดีมันหนูไม่เข่าเด้มันใช้งานไม่ได้เด้ เหมือน เป็นเหมือนเครื่องรางของขลังอย่างหนึ่งเด้น่ะ ถ้าเสียงไม่ได้หนูไม่เข่าเลย นั่นแหละเดี๋ยวทุกขั้นตอนทุกอะไรมันมันมีความละเอียดนะ นั่นแหละถึงขายกันแพงนะ เนี่ยอย่างพวก การร้านกันนี่ก็มีแต่ซิปซิปใบแดงขึ้นหมดเลยครับทุกคน นี่ก็แล้วแต่งานว่าจะ อะไรล่ะ ตัวท็อปตัวไม่ท็อป แต่มันก็ไม่ต่างกันนะครับต่างกันไม่เยอะหรอก ตอกสั่นหนู มันอยู่ความรัวของใบของมันเฉยๆเสียงมันถ้ามันรัวๆยังไงมันก็ใช้ได้ ต่อยเสียงเบาเสียงเงียบๆแต่ถ้ามีความรัวนี่เข้าทุกอันครับ แต่ก่อนเขาเป็นเป็นใบบางแต่ก่อนเล่นเป็นตอกใบบางเด้ ใบบางก็เข้าดีใบบางคือกระดาษเนี่ย เสียงแล้วแหละแล้วแหละแล้วแหละแต่ถ้ามันมีความรัวเขาเขาดีเหมือนกัน แต่ที่นี่มันหาคือมันมันแตกครับใช่ไปนานๆมันแตก ไอตัวใบบางอ่ะ ในเมื่อมัน ใบหนาหนูมันก็เข่าเสียงดังเราก็เล่นใบหนาไปเลยครับ แต่มันเข่าทั้งสองแบบนะเข่าทั้งเสียงเงียบทั้งเสียงดังเล่นเสียงดังไปเลยทีเดียวจบเลย นี่ ลื่นครับลื่น ไม่มีเซียนแหละแต่ตอนทำเนี่ยตอนผ่าเซียนเยอะ ก็ลานเซียนหลาย โอเคครับผมแล้วเจอกันคลิปหน้าเดี๋ยวจะมาเข้าให้ดู เดี๋ยวก็จะคัดพวกนี้แหละ อันนี้รอบนอก อันนี้เป็นรอบชั้นนอกสุดเลย ทางละเจ็ดใบใช่ทั้งหมดก็คู่นึงก็สิบสี่ใบชั้นนอกสุดนะใส่เข่าสามชั้น โอเคครับผมขอบคุณครับเจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ